สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตเปิดตัวแบบ วี ไอ พี นิดนึง เนื่องจากว่าเราอยู่ในรถแบบ วี ไอ พี นะครับ นี่คือ TOYOTA VELLFIRE ซึ่งเป็นรถยนต์ยอดนิยมที่มีความนิยมในประเทศไทยและต่างประเทศเป็นอย่างมากนะครับ แทบทุกครอบครัวที่มีลูกเล็กๆ หรือมีผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องใช้ TOYOTA VELLFIRE หรือ Alphard ต้องบอกว่า Vellfire กับ Alphard เนี่ยเขาเป็นแฝดคนละฝากันจริงๆเนี่ยลักษณะการใช้งานเขาเหมือนกันเลยนะครับรถยนต์ตัวถังเดียวกันเพียงแต่ว่ามีความแตกต่างของด้านหน้ารถและไฟท้ายเท่านั้นเองวันนี้ผมจะพูดถึง TOYOTA VELLFIRE นะครับซึ่งเป็น เอ็ม พี วี เอ็ม พี วี คืออะไรรถยนต์อเนกประสงค์นั่นเองนะครับตัวรถเนี่ยมีขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปผู้ใหญ่ผู้สูงอายุสามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายและที่สำคัญนะครับดีไซน์ของเขามีความสวยงามต้องบอกว่าถูกใจหลายๆคนซึ่งคันนี้เราจะเห็นเลยว่าไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบสองชั้นนะครับด้านบนเป็นแบบ แอล อี ดี และซีนอนนะครับด้านล่างก็เป็นแบบตัว แอล อี ดี กระจังหน้าขนาดใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่จริงๆนะครับมีความอลังการมากๆพร้อมด้วยโลโก้เอกลักษณ์ของ Vellfire โดยเฉพาะเลยถัดมาด้านล่างก็จะเป็นตัวกันชนซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับกับยางขนาด สอง สาม ห้า ห้าสิบ สิบแปด เป็นยางไซส์ขนาดเหมือนรถเก๋งเลยทีเดียวนะครับขับนุ่มและสบายถึงแม้ยางซีรีส์แค่ ห้าสิบ สังเกตเลยว่าประตูเนี่ยเขาจะเป็นประตูที่ใหญ่มากๆทำให้การขึ้นลงเนี่ยสะดวกสบายไล่มาดูด้านหลังกันต่อดีไซน์ของไฟท้ายก็เป็นแบบไฟสีขาวและ แอล อี ดี ข้างในนะครับ TOYOTA VELLFIRE เนี่ยเป็นรถที่นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะครับด้านหลังก็สามารถเปิดประตูตรงนี้ได้ถ้าเราเปิดด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นระบบ Security ไม่เปิดออโต้ทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุเวลามาเปิดแล้วจะกระแทกหน้านะครับ Vellfire เนี่ยเป็นรถแบบแนวสามแถวนะครับแล้วก็สามารถที่จะพับเก็บได้ผมจะลอง test ให้ดูนะครับว่าเวลาเราพับเก็บด้านหลังอันดับแรกก่อนนะครับเราต้องเลื่อนตรงนี้นะครับไปตรงกับจุด mark ของเขานี่ mark จุด mark เขาตรงนี้ อ่าพอตรงปั๊บเนี่ย เราก็กดตรงนี้เพื่อพับเบาะ พับเบาะเสร็จเนี่ย ก็ดึงขึ้นตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับมันจะหนักหรือเปล่าไม่เลยเพราะเขามีโช้คช่วยผมว่าสามารถพับขึ้นมา นี่ครับ ไม่ต้องใช้แรงเลย อ่าแล้วเราก็ดึงตรงนี้ออกมา เสียบตรงนี้ เท่านั้นเอง ง่ายมากๆส่วนตรงนี้เราก็ถ้าจะพับตรงนี้เราก็ต้องดึงออกก่อนนะครับ ง่ายมากๆใช้เวลาทำเพียงไม่กี่วินาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทำให้มีพื้นที่ในการเก็บของเยอะมากๆและกว้างจริงๆนะครับทีนี้เวลาเก็บนะครับเวลาเก็บก็จะง่ายกว่าการที่จะกางออกมาใช้งานแล้วก็เก็บพับตรงนี้กดลงมาปุ๊บ อ่ากางเบาะตรงนี้ใส่ตัวพนักพิงศีรษะ แล้วก็จัดที่นั่งนะครับตำแหน่งให้ตรงอ่าตัวนี้ก็เหมือนกัน สามารถที่จะเลื่อนมาด้านหลังได้อีกนะครับ เลื่อนมาให้สุดเลย เพื่อที่จะมีพื้นที่ในการนั่งแถวที่สามได้มากที่สุด ถึงแม้เราเลื่อนมาหลังสุดแล้วเนี่ย ก็ยังมีพื้นที่ในการวางกระเป๋าเดินทางหรือสิ่งต่างๆนานาได้ ค่อนข้างที่อเนกประสงค์จริงๆ ปิดฝาท้ายก็เป็นแบบออโต้ นี่นะครับ กุญแจก็เป็นแบบ keyless นะครับ มีเซ็นเซอร์ตรงนี้ มีรีโมทอยู่กับตัวแล้วก็เปิดเข้ามาได้เลย นี่นะครับ มาดูที่ด้านข้างประตูกันต่อนะครับ ตกแต่งด้วยหนังแท้พร้อมลายไม้สีดำเข้มนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Memory นะครับ สามารถกดเซตได้ สาม ค่าทีเดียวนะครับ ด้านล่างก็เป็นที่วางของวางแก้วน้ำ แล้วก็มีลำโพงขนาดใหญ่ ไล่มาที่ข้างในก็เป็นโลโก้ Vellfire เป็นแบบ Illuminate นะครับ แบบมีไฟออกมาด้วย คันนี้เจ้าของเดิมต้องบอกว่าดูแลดีมากๆนะครับ ตัวเสื้อนี้ยังติดอยู่เลย ไม่แกะออก เบาะก็เป็นแบบหนังกึ่งกำมะหยี่และ Alcantara นะครับ หนังนี่ก็ยังนุ่ม เวลานั่งทำให้รู้สึกว่ากระชับสบายตัว นี่นะครับ เวลาขึ้นมาได้นั่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่ารถมันไม่ได้มีขนาดใหญ่จนรู้สึกว่าเถอะทะทีเดียว เราสามารถขับไปที่ไหนก็ค่อนข้างสะดวก ทัศนวิสัยดีมากๆ ตำแหน่งผู้นั่งที่นั่งคนขับเนี่ยสูง แล้วก็การมองจุดต่างๆเนี่ยไม่มีจุดบอดเลยนะครับทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัย ไม่ต้องกังวลกับระดับสายตาเลยทีเดียวนะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ สลับกับตัวลายไม้นะครับ ขนาดใหญ่พอเหมาะจับแล้วกระชับมือ การทำงานต่างๆในตัวหน้าจอเนี่ยก็จะสามารถควบคุมด้วยจากการทำงานของ controller ด้านขวานะครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ มาดูที่ด้านตรงกลางกันต่อ ตรงนี้ก็เป็นตัวหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วที่มีมาให้กับรถเลยนะครับ เป็นของ Pioneer แล้วก็ช่องแอร์ด้านข้างก็เป็นแบบแนวตั้ง ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของ การ setup ต่างๆ แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวา ตัว Vellfire คันนี้ก็มาพร้อมกับที่กรองประจุด้วยระบบ nanoe nanoe ที่ผมเคยแจ้งไปแล้วในส่วนของรถ Camry นะครับ คือการที่เขาปล่อยประจุไฟฟ้ามาเพื่อที่จะทำลายฝุ่นเล็กๆทำให้รถเนี่ยมีอากาศที่บริสุทธิ์ เกียร์ก็เป็นแบบขั้นนะครับ ให้การใช้งานนี้ค่อนข้างสะดวกสบาย ด้านขวาก็จะเป็นตัวเบรกมือแบบไฟฟ้า พร้อมกับระบบ Auto Hold ระบบ Traction Control แล้วก็ Eco Mode ให้การทำงานของเกียร์เนี่ยมีการเปลี่ยนที่รอบต่ำทำให้ประหยัดน้ำมันในการใช้งาน มีที่เก็บของเยอะ นี่เป็นที่วางแก้วน้ำ ตัวนี้ก็วางปากกาได้ ต้องบอกว่ารถหลาย ๆ คันเนี่ยมีปัญหาในการวางปากกา นี่เขาก็ดีไซน์มาให้เลย แล้วก็วางโทรศัพท์มือถือวางอะไรต่างๆนานาได้ ด้านข้างเนี่ยเขาทำค่อนข้างอเนกประสงค์ สามารถเปิดจากฝั่งนี้ได้ เปิดจากฝั่งนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ เก็บของได้เยอะมาก ๆ ทีเดียว แล้วก็มีตัวที่จุดบุหรี่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่คนขับใช้ควบคุมทั้งประตูด้านหลังและตัวซันรูฟด้านหลัง ตรงด้านตรงนี้ก็จะมีตัวหลังคามูนรูฟให้ด้วย แต่เวลาเปิดเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของ flip manual เปิดเอง อย่างนี้ได้ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เปิดปิดได้สบาย ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บแว่นแว่นตานะครับ นี่ครับพลาสติกยังไม่ได้มีการแกะเลยคันนี้เห็นไหมครับ รถปี สองพันสิบห้า จดทะเบียน สิบหก ไมล์นะครับ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเอง ต้องบอกว่าวิ่งน้อยมากๆ เพราะว่ารถยนต์ประเภทนี้ส่วนมากนะครับเขาใช้รถยนต์ค่อนข้างเยอะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองไปนั่งข้างหลังอีกทีนึงว่าเวลานั่งข้างหลังเนี่ยมันจะ วี ไอ พี ขนาดไหน อ่ะผมมานั่งฝั่งนี้ดีกว่า จะได้เห็นชัดเจนหน่อย เบาะนั่งเนี่ยดีไซน์มาให้โอบกระชับตัวได้อย่างสบาย มาพร้อมกับเบาะมิกกี้เมาส์สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้ การปรับปุ่มต่างๆ ก็สามารถปรับได้ตรงนี้เอง เอนหลังตรงนี้ได้ ดึงน่องตรงนี้ก็มีนะครับนี่ครับที่วางน่องตรงนี้ก็สามารถปรับได้เหมือนกัน ต้องบอกว่า วี ไอ พี สุดๆ คันนี้เดี๋ยวลองดูเบาะหลังว่าจริง ๆ มันเบาะที่สามเนี่ย มันนั่งแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นรถที่มีเบาะแถวสามแล้วนั่งได้สบายไม่ต่างจากเบาะแถวสองเลยทีเดียว เพราะว่าเขาดีไซน์มาให้ความสำคัญกับผู้โดยสารที่นั่งตอนที่สามไม่แพ้กันเลยทีเดียว มีทั้งที่วางแก้วน้ำมีทั้งที่วางของ มีทั้งช่องแอร์ แสดงให้เห็นเลยว่าเขาให้ความสำคัญกับผู้โดยสารตอนหลังเหมือนม่านหลังสามารถเปิดปิดได้เหมือนกันตรงนี้นี่ครับ legroom นี่เหลือๆเลย สบายๆเลย แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนจากตรงนี้ได้ด้วยนี่ครับ เจ็ดคนสบายๆแบบเหลือๆเลยพร้อมกับพื้นที่ใส่ของได้ด้วยนะครับ นี่ก็จะมีหน้าจอ ซึ่งเนี่ยเขาจะลิงก์กับตัวเครื่องเล่นด้านหน้า เราใส่ช่อง ยู เอส บี หรือแผ่น ดี วี ดี ก็เปิดดูหนังตรงนี้ได้ นี่เป็นปุ่ม Color คือสามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีได้ทั้งหมดเนี่ยสิบหก สี Room นี่คือปรับระดับได้ ปรับแอร์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเปิดตัว Sunroof ได้เหมือนกัน ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไม Toyota Vellfire หรือ Alphard เนี่ยถึงเป็นรถยนต์ยอดนิยมสำหรับครอบครัวแทบจะทุกบ้านที่ต้องมีนะครับ Toyota Vellfire นะครับก็เป็นเครื่องตัวเดียวกับตัว Alphard เป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบ สองพันห้าร้อย ซีซี ให้กำลังสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดเนี่ย สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เขามีพละกำลังเนี่ยเหลือเฟือและเพียงพอในการใช้งาน เครื่องเป็นเครื่องตัวเดียว Camry เลย ช่วงล่าง Camry เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่ในการที่จะบำรุงรักษาหรือซ่อมแซม Toyota Vellfire คันนี้น่าใช้ใช้งานง่ายและสวยงาม คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบห้า จดปี สองพันสิบหก ไมเลจ สี่หมื่นสองพัน มือหนึ่งนะครับ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ที่ Xhomecar เราขายราคาเพียง สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท คุณผู้ชมท่านใดนะครับ ถ้าสนใจนะครับ เชิญติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก สี่ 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 สอง สี่ ห้า นะครับ ผมจะคอยต้อนรับคุณผู้ชมท่านอยู่นะครับ ต้องขอขอบคุณที่ตามชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เชื่อสิเชื่อสิเชื่อเอ็กเชื่อเชื่อ